สวัสดีค่ะ ชื่อคุ้มนะคะ อยู่ที่ โบสถ์นิวไวสุราษฎร์ค่ะ ของอาจารย์ชัยอาจารย์รัตน์ค่ะ ก็ที่ได้มาเชื่อพระเจ้า ก่อนหน้าที่จะมาเชื่อพระเจ้า ก็ตัวเองได้เป็นโรคอะไรที่คุณหมอบอกว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว ระยะที่4แล้ว แต่ว่าไปเช็คเลือดเท่าไรก็เลือดก็ไม่ดีขึ้น จนคุณหมอให้เลือดมาตลอดเป็นเวลาปีว่า เพราะว่าตอนนั้นนะท้อแท้ที่คิดจะฆ่าตัวตายทั้งหลายครั้ง แต่บังเอิญคืนนั้นที่นอนลงที่โรงพยาบาลนะ ผู้ได้ยินเสียงพระเจ้าว่าหายเถิดลูกเอ๋ยแล้วมือรู้สึกว่าพระเจ้ามาสัมผัส แล้วก็ตกใจตื่น ตั้งแต่วันนั้นมาก็ คนเหลือดหรือว่าเป็นการรักษาใดๆทุกโรค อาการที่ว่าอัศจรรย์นั้นคือว่าตั้งแต่แค่ว่าได้ยินเสียงพระวิญญาณมาบอกว่าหายเถิดลูกเอ๋ยตั้งแต่บัดนั้นและไม่เคยได้ให้เลือดอีกเลยค่ะคุณหมอก็ลดยาทุกตัวเลย เป็นเบาหวานด้วยค่ะมาได้หรือบอกเป็นเบาหวานขึ้นตามันมองไม่เห็นแล้วก็ตัดสินใจให้พระเจ้ารักษาค่ะตอนนี้ก็เดินได้ขายของได้ก็แข็งแรงขึ้นค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ ตั้งแต่ รู้ได้มารับไฟของพระวิญญาณของพระเจ้าได้มาเจอโบสถ์ไฟก็รู้สึกว่าการรักษาก็ดีขึ้นค่ะ พระเจ้า รักษาได้ทุกอย่างจริงๆค่ะคุณหมอว่าดีมาเลยทำไมคุณป้าอาการดีขึ้นขนาดนี้ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่ได้พบไฟพระวิญญาณของพระเจ้าแล้วอยากให้พี่น้องทุกคนนะคะที่ว่าพระเจ้ามีจริงไหมก็บอกได้เลยพระเจ้ามีจริงค่ะเพราะว่าตัวเองเจอปัญหามามากมายไม่ว่าเป็นปัญหาหนี้สินหรือว่าการทำมาหากินมันก็ไม่ดีแต่ว่าตั้งแต่มาเจอไฟพระวิญญาณของพระองค์พระเจ้าชำระให้ได้ทุกอย่างค่ะก็ขอหนุนใจพี่น้องนะคะว่าถ้าใครพบทางตันพระเยซูช่วยได้ค่ะ ขอขอบคุณพระเจ้าขอเป็นเกียรติแก่พระองค์ค่ะขอบคุณค่ะ